เบลล่าราณีฝากข้อความถึงทุกคนหลังผ่านเรื่องทั้งทุกข์และสุข เรียกได้ว่านับวันแฟนคลับยิ่งรักยิ่งหลงหนักมากสำหรับแม่นายของบ่าวเบลล่าราณีที่โด่งดัง และฮอตสุดๆตกแฟนคลับเข้าบ้านไปได้แบบทั่วบ้านทั่วเมือง ทั้งจากงานแสดงและนิสัยที่น่ารักถูกใจแฟนๆล่าสุดสาวเบลล่า ก็จัดหนักจัดเต็มเหมาโรงหนังให้แฟนคลับได้ดูภาพยนตร์ บุพเพสันนิวาสสองกันแบบที่เรียกว่าปังสุดๆ โดยเบลล่าได้โพสต์ภาพว่าแห่งความสุขอีกหนึ่งวันที่เจ้าตัวจะเซอร์ไพรส์ปิดโรงหนัง เพื่อให้แฟนคลับดูบุพเพสันนิวาสสองกันแบบพร้อมเพรียง บรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุข ซึ่งเบลล่าได้แคปชั่นว่าเจ็ดสิงหาปิดโรงหนังดูบุพเพกับแม่หญิงเกสรบุพเพ Love Destiny The Movie และล่าสุดเบลล่าได้โพสต์ภาพของตัวเองที่กำลังก้มกราบคุณแม่ พร้อมมอบพวงมาลัยให้โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า Thank you for the sweet pre-Mother's Day surprise ขอขอบคุณที่มีความรักให้กับครอบครัวเรานะคะ ไม่ว่าจะเจอกับอะไรจะสุขหรือทุกข์พวกเรามีแฟนคลับทุกคนคอยยออยู่ข้างๆ เสมอ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ Daddy ก็ขอบคุณทุกคนจากบนฟ้านะคะและขอเป็นตัวแทนกราบใจของคนเป็นแม่ทุกคนบนโลกใบนี้ค่ะหลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ใจให้มากมายเลยค่ะ เรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews